เดี๋ยวเราเอาใส่นี่มาดู ใส่ที่ใส่กันนะ
เดี๋ยวติดตามเลยนะครับ สวัสดีครับ โอ้ย วันนี้ เฮ้ย สยองขวัญวันเนี้ย พบกับเมนูที่ชาวเหนือกับชาวอีสานเป็นที่รู้จักมากนะครับ โอ้ ใจสั่นครับผมวันนี้ โอ้ย เลือด โอ้ย เลือด โอ้ย วันนี้นะครับ สวัสดีครับ ไท เผลิตแชลแนลนะครับ พบกับจีกุ๊กกุ๊กนะครับ วันนี้นำเสนอนะครับ หลู้เพียวๆ นะครับ โอ้ วันนี้ เอ้ย แล้วก็นี่มีเครื่องเคียงนะครับ ผักนะครับ ผักคาวตองนะครับ ผักกะหล่ำนะครับ แล้วก็โหระพานะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ มันแห่นะครับ แล้วก็พบกับเครื่องเคียงครับ ไส้ทอดนะครับ อันนี้ไส้ทอดนะครับ ใส่ไปเลย แล้วก็นี่มีนะครับ ที่เขากินกับหลู้นะครับ นี่นะครับ โอ้ย วันนี้เนี่ย ก็ต้องขออภัยนะครับ ที่ว่าคนที่บ่กินเลือดนะครับ เลือดสดๆ เลือดดิบๆ นะครับ ก็มาลองผ่อนะครับ ว่าวันนี้ <coughs> ผมจะกินหลู้ได้ก่อนะครับ วันนี้ครับ อุ้ย ข้าวเหนียวอุ่นๆ นะครับ มาเลยครับ โอ้ย ลาบเลือดนะครับ เน้นๆ สักหน่อย โอ้ย จ้ำ โอ้ย เหมาะครับ ต้องกินกับผักเครื่องเคียงเยอะๆ นะครับ วันนี้จัดหื้อแฟนคลับหนำใจนะครับ เอาแต๊นะครับ เอานี่ หลู้ <coughs> นะครับ เลือด โอ้ย ใจมันสั่นๆ นะครับ เดี๋ยวถ้าหันปากเป๋นเลือดก็บ่ได้มีเรื่องกับใผมานะครับ <laughs> กิ๋นข้าวนี่แหละครับ มา เหมาะครับ คนตี้บ่มักดิบกะ ขออภัยตวยนะครับ <laughs> แต่แฟนคลับตางอีสานหรือว่าตางภาคเหนือนะครับ ตี้ชอบกิ๋นนะครับ แต่ตางอีสานเขาฮ้องก้อยก่อครับ น่าจะแม่นนะครับ นะครับ โอ้ย ใส่ไส้ มีไส้ อันนี้ไส้ทอดนะครับ โรยไส้ทอดไป <coughs> ไส้นะครับ แล้วก็มีใบมะกรูดนะครับ ใส่นะครับ ใส่ไปแล้วก็โรยหมี่กรอบนะครับ อันนี้นะครับ โอ้โห เลือดสดๆ เลือดสดๆ อันนี้อาหารชั้นดีนะครับ เขาฮ้องว่ามันแฮ มัน <laughs> แฮนะครับ <laughs> โอ้ย บ่ได้กิ๋นเมินเหมือนกั๋นนะครับ หลู้นี่ครับ โอ้ เหมาะ จัดให้เน้นๆ โอ้ย สมัคร โอ้ย <coughs> จัดต่อไม่รอแล้วนะ มา <coughs> โอ้ย เหมาะครับ ปกติมันจะเป๋นเมนูกับแกล้มนะครับ แต่วันนี้ผมลองมากิ๋นข้าวพอ จ้ำไปเลย โอ้โห โจ๊ะโจ๊ะ โจ๊ะโจ๊ะ ใครอยากกินก็สั่งผมได้นะครับ หลู้ <coughs> อร่อยครับ ลุงที่บ้านเนี้ยครับผม แซ่บเผ็ดเหมาะครับ ถึงใจนะครับ โอ้ เหมาะ ดู <laughs> บ่ใจ้เป็นผีดิบนะครับ กินแล้วนะครับ บ่ใจ้ปอบนะครับ เป็นเมนูบ้านๆ นะครับ ทางภาคเหนือนะครับ นะครับ โอ้ย มา บ่มีตัดต่อนะครับของผม สดอย่างเดียว ไม่มีตัดต่อ ไม่มีตกแต่งครับ <coughs> เป็นสไตล์ของผมเองนะครับ ตี้แต๊ตัดต่อบ่จ่าง <laughs> ครับ อุ้ย โอ้ย มา ก็เหมาะ ยังไงก็เหมาะ ตอนนี้ก็อยู่แถวบ้านนะครับ บรรยากาศ <coughs> กิ๋นนอกชายคาของนะครับ ปกติกิ๋นในชายคาไปหลายคลิปแล้วนะครับ หลายคอนเทนต์แล้วนะครับ เปลี่ยนมากิ๋น เพราะว่าวันนี้บรรยากาศมัน หลู้นะครับ เหมาะ ถึงใจครับ เอ๊ะ บ่ฮู้ว่าปี้น้องต่างประเทศ ตัง สปป. ลาว หรือว่าตังพม่านี่เขากิ๋นจะใดกั๋นเนาะ ก็จ้วยคอมเมนต์บอกจิมนะครับว่าเขากิ๋นกั๋นจะใดนะครับ ผมก็บ่ฮู้นะ ผมก็บ่เกยไปนะครับ อยู่แต่บ้านนะครับ <laughs> ครับ มา กิ๋นมัน พริกแดง หอมน้อยเป้อ แก้คาวได้นะครับ สุดๆ ครับ ถึงใจจริงๆ นะเธอจ๋าน้องลูก ขออภัยทางบ้านนะครับ กิ๋นล้ำไปหน่อย <laughs> มา เอาหมด หมด เอาหมด เดี๋ยวที่เอาหมด โซ่ หน่อย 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 สะใจไหมวัยรุ่น โอ้โห หมดลึ่งแต๊ ขอดับคาวนะครับ เงาะมหาลัย นี่ แต่กะเงาะโรงเรียนนะครับ <laughs> เงาะ ปี้น้องตางต่างจังหวัด หรือว่าตางในจังหวัดแป้ หรือว่าตางภาคเหนือก็แนะนำมาได้นะครับ อยากหื้อกิ๋นหยังนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยแล้วครับ หลู้ วันนี้จัดให้แฟนคลับเต็มๆ แล้วนะครับ วันนี้ <coughs> ก็ ใผก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ตี้ใผบ่กิ๋นของดิบ ผมก็ขออภัยโดยในโอกาสนี้นะครับ ก็สำหรับติดตามนะครับ ก็ขอบคุณแฟนคลับครับ ทุกท่านนะครับ ตี้ติดตามนะครับ ไท เผลิตแชลแนลนะครับ แล้วก็ทางเฟซบุ๊กนะครับ จีกุ๊กกุ๊กนะครับ ก็ขอบคุณเป๋นอย่างสูงนะครับ ก่ำลังหา 15 คอนเทนต์อยู่นะครับ ได้ประมาณ 300 ซับแล้วนะครับ ก็ขอบคุณจะนักนะครับ แล้วก็คนดูตี้ติดตาม ตี้คนดูก็ 3,000 กว่าคนแล้วนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ อุ้ย เลอเลย วันนี้ลาก่อนละครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ